สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคา อยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 แล้วนะครับของเดือนธันวาคมก็คือเป็นเดือนสุดท้ายของปี 2023 สำหรับเดือนนี้เราก็จะมีการอัปเดตราคาของ iPhone ให้ครบทุกรุ่นนะครับท่านไหนที่กำลังสนใจอยากจะซื้อ iPhone มาใช้งานในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้ แล้วอยากจะเช็คราคาเช็คโปรโมชั่นนะครับสามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับมีราคาใหม่ๆ แล้วก็โปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาให้ดูกันอย่างแน่นอน รวมไปถึงตอนนี้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะสั่ง iPhone จากเรานะครับก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับนี่เลยนะครับเมื่อท่านกดเข้าไปที่ลิงก์ซึ่งอยู่ด้านล่างของคลิปนะครับลิงก์ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับมีทั้งสินค้ายอดนิยมที่ขายดีนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือจะเป็น iPhone รุ่นเก่าแต่ยังเก่านะครับซึ่งตรงนี้ก็แนะนำสำหรับคนที่มีงบนะครับ 10,000 ต้นๆ ไปจนถึงไม่เกิน 20,000 บาทนะครับท่านสามารถมาเลือกซื้อเป็นรุ่นที่เราแนะนำได้นะครับก็จะมีให้เลือกหลายรุ่นยังไงแล้วท่านสนใจรุ่นไหนนะครับกดเข้าไปสั่งซื้อที่เว็บไซต์ของเราได้นะครับอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ซึ่งคลิปวันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตในส่วนของราคา iPhone 13 นะครับ iPhone รุ่นนี้ก็เป็น iPhone อีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีนะครับน่าจะเป็นรุ่นที่ขายดีอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ วันนี้มาดูโปรใหม่ล่าสุดกันนะครับสำหรับ iPhone 13 ในเดือนธันวาคมนะครับว่าน่าสนใจไหม เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 3 ธันวาคมปี 2023 นะครับเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อน นี่เลยนะครับสำหรับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันร้านนี้ขายโดยทาง Apple โดยตรงนะครับสำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับจากราคาปกติ 29,900 ลดราคาล่าสุดเหลือ 23,350 บาทนะครับแต่ว่าช่วงส่งท้ายปีแบบนี้เขาก็จะมีส่วนลดเพิ่มเติมให้นะครับซึ่งถ้าเราอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็ให้กดเข้าไปที่ลิงก์นะครับก็จะมีส่วนลดเพิ่มเติมแจกให้ วิธีการจ่ายเงินนะครับถ้าเราสั่งซื้อสำหรับร้านนี้นะครับก็สามารถเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับหรือว่าท่านใดที่อยากจะผ่อนเขาให้ผ่อนสูงสุด 10 เดือนนะครับดอกเบี้ยไม่ต้องเสีย มีให้เลือกครบทุกสีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงิน สีขาว สีชมพูนะครับสีดำแล้วก็สีใหม่ล่าสุดก็คือสีเขียวสำหรับความจุ 128 GB สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับเปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 นะครับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย จากราคาปกติ 29,900 ก็ลดราคาเหลือ 23,500 บาทนะครับมีให้เลือก 2 สีเท่านั้นก็คือสีขาวแล้วก็สีดำนะครับสำหรับความจุ 128 GB สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับเปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับจากราคาปกติ 29,900 ลดราคาเหลือ 23,700 บาท ก็จะมีส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้เช่นเดียวกันนะครับมีให้เลือกครบทุกสีนะครับสำหรับความจุมี 3 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทางด้านแอป Lazada นะครับชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อ หรือว่าจะกดที่ลิงก์เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนซื้อได้เลยนะครับดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับเริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 นะครับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย จากราคาปกติ 29,900 นะครับลดราคาเหลือเพียง 23,500 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับมีให้เลือก 2 สีก็คือสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวนะครับสำหรับความจุ 128 GB สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปี ร้านที่ 2 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย จากราคาปกติ 29,900 ลดราคาเหลือ 23,700 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้นะครับแล้วก็จัดส่งให้ฟรี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรง เป็นร้าน Shopee Mall นะครับจากราคาปกติ 29,900 ก็ลดราคาเหลือ 24,500 บาทสำหรับสีมีให้เลือก 4 สีนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อสำหรับ iPhone 13 จากแอป Shopee ก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับปิดท้ายกันที่ราคาจากทางด้านร้าน Banana IT นะครับซึ่งร้านนี้ก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างนะครับหรือว่าเราจะเข้าไปสั่งซื้อที่เว็บไซต์ของเขาก็ได้ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับประกันศูนย์ Apple มีให้เลือก 3 ความจุนะครับสำหรับสีมีครบทุกสี ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 23,500 บาทนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ Banana นะครับหรือว่าจะไปซื้อที่หน้าร้านโดยตรงก็ได้ นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดสำหรับเดือนสุดท้ายของปีนะครับในการซื้อ iPhone 13 ท่านชอบร้านไหนนะครับก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือว่า Shopee หรือสั่งจากเรานะครับในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนั้นนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือ เราไป เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H iPhone 13 นะครับ โปรโมชั่นลดราคาพิเศษล่าสุดสำหรับเดือนธันวาคมนะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 15,000 บาท มีให้เลือก 3 สีนะครับ เป็นสีดำ สีเขียว แล้วก็สีชมพู สั่งซื้อออนไลน์นะครับ ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,000 บาทสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจนะครับ ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ 14,000 นะครับ ถ้าเราสั่งซื้อออนไลน์ ในส่วนของรายละเอียดโปรโมชั่นนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกหลายแบบ เริ่มต้นดูกันที่แบบแรกนะครับ เป็นโปรสำหรับลูกค้าของ True Move H นะครับ ซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา 16,000 บาทนะครับ เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ถ้าเป็นโปร 1399 ซื้อได้ที่ราคา 16,800 นะครับ สัญญา 6 เดือน ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน แล้วก็โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 17,500 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ สัญญา 12 เดือน ส่วนลูกค้าใหม่นะครับสำหรับคนที่จะมาเปิดเบอร์ใหม่กับ True นะครับ ซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา 16,000 บาทเหมือนกัน เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 3,210 บาทนะครับ สัญญาในการใช้งาน 12 เดือน โปร 1399 ซื้อได้ที่ราคา 16,800 นะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แต่ว่าโปรนี้สัญญา 6 เดือนเท่านั้น โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 17,500 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 สัญญา 12 เดือนนะครับ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน ซื้อได้ที่ราคา 15,200 นะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับ ซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา 15,000 บาท เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True นะครับ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 3,210 บาทนะครับ สัญญา 12 เดือน โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 15,200 นะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สัญญา 12 เดือนนะครับ แล้วก็โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 16,500 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 นะครับ สัญญา 12 เดือน ส่วนราคาเครื่องเปล่าจากราคาปกติ 29,900 นะครับ ลดราคาล่าสุดเหลือ 23,900 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรจากทางด้านค่าย True Move H สำหรับการซื้อ iPhone 13 นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นของค่าย AIS iPhone 13 โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับเดือนธันวาคม การซื้อเครื่องพร้อมโปร ซื้อได้ที่ราคา 16,900 บาทสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ซึ่งบางโปรก็ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มให้ทำเรื่องย้ายค่ายนะครับ ลดให้อีก 1,000 ราคาก็จะเหลือ 15,900 บาทสำหรับ iPhone 13 ความจุ 128 GB มีให้เลือกครบทุกสีนะครับ วิธีการสั่งซื้อเราก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ หรือว่าเราจะไปซื้อที่ร้านของเขาโดยตรงก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับ ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 13 ความจุ 128 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนธันวาคม ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 16,000 บาทนะครับ ราคานี้เป็นโปรสำหรับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับ คนที่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน รวมไปถึงลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน 3 เดือนขึ้นไป ซื้อได้ราคานี้นะครับ 16,000 บาท ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 3,000 บาทสำหรับแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับ ส่วนถ้าเป็นรายเดือนเดือนละ 1199 ซื้อได้ที่ราคา 17,500 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 บาท โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 19,000 นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,800 แล้วก็โปร 599 ซื้อได้ที่ราคา 26,000 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 บาท ส่วนถ้าเราอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มนะครับ ให้ทำเรื่องย้ายค่ายมาใช้ dtac รับส่วนลดเพิ่มอีกทันที 1,500 บาท ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 14,500 บาทนะครับ ส่วนคนที่อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ เป็นโปร dtac สบายเปย์สามารถผ่อน 0% ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ซึ่งเงื่อนไขก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ท่านเป็นลูกค้าของทาง dtac สามารถผ่อน iPhone 13 ได้เลย ถ้าเราสนใจนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 ในเดือนธันวาคมนะครับ เดือนสุดท้ายของปี 2023 นะครับ ท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อ iPhone 13 มาใช้งานนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ สามารถนำข้อมูลราคานำข้อมูลโปรโมชั่นจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ ถ้าอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจากทั้ง Lazada Shopee หรือว่าสั่งจากเรานะครับ ก็กดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ เริ่มต้นที่ประมาณ 14,000 ถึง 15,000 บาท ชอบโปรของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายมือถือค่ายนั้นได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ